สวัสดีครับ ผมช่างบอยบ้านน็อคดาวน์ครับ วันนี้ครับผม มีบ้านมานำเสนอนะครับผม เป็นบ้านทรงจั่วนะครับผมหนึ่งห้องนอนหนึ่งระเบียงนะครับ ซึ่งขนาดของตัวบ้านนะครับ จะกว้างสามเมตร ยาวห้าเมตรนะครับ ตัวชานนี่กว้างสาม คูณเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ ตัวห้องนอนสามคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันครับผม ซึ่งหลังนี้ครับผมสีสันสวยงามมากครับ เป็นสีโทนสีเทาไล่สเต็ปสีนะครับผม หลังนี้ครับผม เป็นหลัง ไอตัวโครงเหล็กครับ ผมทาเป็นสีดำนะครับ ก็จะออกดุๆหน่อยครับผม ครับเดี๋ยวพาไปชมกันครับผม ตอนนี้กำลังปรับพื้นที่อยู่ครับผม พอดีสาขาสองยังไม่เรียบร้อยครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะทำพื้นตรงนี้เพิ่มเติมอีกครับ เพื่อที่จะตั้ง ครับ หลังนี้ครับบันไดสามขั้นนะครับ หลังนี้ ครับ ตอนนี้บันไดช่างยังไม่ได้ยิงนะครับ ก็ เพิ่งเสร็จเมื่อวานครับผม ครับ เดี๋ยวเก็บงานเล็กๆน้อยๆครับ สีสวยมากครับ ซึ่งโครงสร้างด้านล่างนี่เป็นเหล็ก สองจุดศูนย์ ทั้งหมดเลยครับ ถักให้ทีๆเลยครับ เรื่องเหล็กนี่ ไม่ต้องห่วงเลยครับผม ช่างบอยจัดเต็มเหมือนเดิมทุกหลังครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านในนะครับ พื้นเป็นกระเบื้องเกรด เอ ให้นะครับ ปูกระเบื้องให้เรียบร้อยครับ ก็จะมีที่นั่งยาวสามเมตรเลยครับหลังนี้ ครับสวยๆเลย ครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ด้านนี้จะเป็นที่วางแก้ว ฝ้าเพดานก็จะสูงโปร่งนะครับฝ้าเพดาน ครับเหลือติดไฟครับ เหลือติดระบบไฟครับเพดานสูงโปร่ง เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ห้องนอนโปร่งๆให้เลยครับ ห้องนอน ด้านในก็จะมีมุ้งลวดให้เรียบร้อยครับทั้งซ้ายและขวานะครับ นี่ครับซึ่งห้องนอนเนี่ย ผมจะทำอยู่ที่กว้างสามเมตรยาวสามเมตรห้าสิบเพราะว่าเวลาเราวางเตียงมันสามารถวางเตียงห้าฟุตได้ ครับ สามารถวางเตียงห้าฟุตได้แล้วยังเหลือพื้นที่ ใช้สอยเยอะอยู่ครับผม ก็หลังนี้พิเศษครับจะเจาะประตูหลังไว้ให้ด้วยนะครับ เผื่อต่อเป็นครัวเป็นอะไรไปนะครับผมมานี่ครับ จะมีบันไดสามขั้น ด้านหลังให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวพาลงไปดูข้างหลังเลย นี่ครับมองจากข้างหลังไปนะครับ ตัวห้องค่อนข้างสูงโปร่งเลยนะครับ จะมืดนิดหนึ่งครับยังเช้าอยู่ครับ แสงยังน้อยอยู่ ครับผม นี่ครับสีสวยงามมาก ครับหลังนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับ นี่ครับด้านข้าง สวยๆเลยครับผมชายคาออกเยอะๆเลยนะครับผมชายคาผมทำ ยื่นออกมาเยอะครับผม โอเคครับผมท่านใด สนใจครับผมติดต่อมาที่มาได้ที่เบอร์ครับ ช่างบอยครับผมศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สี่ สี่ หก สอง ศูนย์ เก้านะครับ โทรติดต่อมาคุยกันได้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ